เขาประกาศรายชื่อสิบเอ็ดคนแรกพีเตอร์วิทย์ประกาศผมยังหัวใจผมเชื่อไหมมันจะเต้นออกมาข้างนอกเลยอ่ะ
เออ
คือผมไม่คิดว่าผมจะได้ไปเล่นกับพวกยืนคู่กับพี่เสกสรรปิตุรัตน์
ครับ
แมตช์แรกเจอเอสโตเนียผมจำได้เลย
อืม
สนามราชมังคลา
อือหือ
คิงครับครั้งแรกที่ผมติดซึ่งเป็นเด็กแบบเขายังมองว่ามาจากไหนเนี่ยผมไม่รู้อะไรเลยวันนั้นพอประกาศรายชื่อมาปุ๊บเฮ้ยเราจะเล่นยังไงดีวะคิด เอาละ ผมวิ่งอย่างเดียว
ครับ
เชื่อไหมบอลอยู่ไหนไม่รู้แต่ผมจะเช็คไลน์ตัวเองแล้วขอให้บอลหลุดมาเถอะผมจะวิ่งหลุดวิ่งหลุดแล้วปรากฏว่าผมยิงสองลูกคนเดียว
อืม
อืม
พี่จุนอนุรักษ์เปิดให้แล้วก็พี่โชคมงแล้วผมตวัดยิงเชื่อไหมนาทีที่หกสิบ ผมตะคริวขึ้น
อืม
เพราะเราไม่รู้วิธีการไงฮะคือแบบ
ครับ
อยากเล่นอ่ะไอ้กูอยากเล่นอยากลงอยากโชว์ฟอร์มอ่ะ
อืม ครับ
บอลอยู่ไหนแบบวิ่ง speed แบบถ้าเป็นสมัยนี้ก็คือเขาเรียก pressing ไงนะแต่
ใช่ครับ
ครับ
สมัยก่อนมันไม่มีไง
เออ
สมัยก่อนไม่มีคำว่า pressing ครับฟุตบอลคือเขาเซตมาคุณก็ shape อ่ะ
อืมอืม
อ่า
เป็นอะไรกันเฉยๆ
ก็โหลไป
แต่ผมไม่รู้ว่าไม่รู้ปีเตอร์วีก็ชอบผมว่าตรงนี้หรือเปล่านะบอลอยู่ไหนผมไปไปตรงนั้นน่ะ
คือพี่ไล่บอลแดนบนเลยตั้งแต่แดนบนเลยอย่างเงี้ยเหรอ
คือกองกลางสั่งบอกไม่ต้องอะไรผมไม่สนใจนะ เพราะเพราะผมต้องการ
<laughs>
เอาบอลไปยิงอ่ะหกสิบนาทีเนี่ยมาแล้วขึ้นสองข้างเลยผมจะ
เออ
อ่า
โดนเปลี่ยนตลอดนาทีที่หกสิบ